ประกันภัยรถยนต์กับทิพยประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะอืมรถชนครับพี่เดี๋ยวแม่โทเรเลีกประกันฮัลโ<ะ><ะ>หลมาไวน้ำครับหายใจไม่มากเรื่องต่อเลยค่ะทิปสมาร์ทแอสซิสต์บริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์<ม>ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภยัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง4,900บาท สวัสดีครับพบกับธรรมะธรรมโมโง,งกันอยู่ได้คนที่มีความตั้งใจจะไม่เกิดนั่นแสดงว่าตั้งใจอย่างยิ่งที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อให้หลุดพ้นไม่ต้องเกิดอีกต่อไปในคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เราได้ยินมาสม่ำเสมอก็คือทางที่จะหลุดพ้นต้องศีลสมาธิปัญญาและมัค มีองแ์8นะครับเราฟังสิ่งเหล่านี้มานานมากแต่เชื่อไหมครับว่าร้อยละเกไม่ได้เข้าใจหรือจะเข้าใจคลายเคลื่อนว่าศีลสมาธิปัญญาและมรรคมีองแปดนั้นทำให้หลุดพ้นได้อย่างไรนะต้องถือศีลหเอ๊ะหรือถือศีลแปหรือต้องถือศีลสิบ หรือถือสีล227ข้อถ้าต้องถือศิน2ีล227ข้อเหมือนพระถือศีน5้าสินแปสิสก็ไม่มีโอกาสหลุดพ้นเลยสิหรือศินห้าปดีล5 8จแท้จริงแล้วมันเป็นเพียงสมมุติที่บัญญัติขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเพราะ จริงๆแล้วมันเป็นสมมุติแน่นอนสมาธิก็แบบเดียวกันนะเราก็ฟังสมาธิแล้วเราก็คิดว่าต้องเอ่อให้เงียบสงบนะสมาธินิ่งโอ้พอมีอะไรที่ทำให้เราไม่เกิดสมาธิมากระทบกระเทือนเราเราก็งุนหิดนะสมาธิต้องนิ่งเงียบสงบฟังลึกต่อไปก็อยู่ในฌาน ดำดิ่งลึกสงบสมาธิแล้วไงล่ะมันลึงงกสงบแล้วมัน,นํำไปสู่ปัญญาได้อย่างไรนะเราก็พูดอย่างนี้ว่าเอ้ยปัญญานะมันระเบิดขึ้นจากการนั่งสมาธิหรือหรือแท้จริงแล้วมันจะเกิดความเข้าใจธรรมะมาอย่างเป็นลำดับลำดับลำดับจนไปถึงเข้าใจสุดท้าย ที่ไม่มีข้อสงสัยใดๆซึ่งเวลามันไปถึงจุดนั้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นที่เราเรียกว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนาในเรียกว่าประสบการณ์ในการปฏิบัติที่ผ่านมาผมก็ติดยึดกับถ้อยคําต่างๆที่สมมติขึ้นมานะครับแล้วพยายามศึกษาค้นคว้านหนังสือจนวันหนึ่งแล้วผมจะย้าเรื่องนี้เสมอว่าไม่เจอคําสอนที่มีคุณค่า มากมายมหาศาลนะครับคุณค่ามากมายมหาศาลที่ว่านั้นก็คือพระพุทธเจ้าทําไม่ได้สีอย่างด้วยกันหนึ่งไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกรรมของใครได้สองไม่สามารถที่จะใช้อำนาจจิตหรือคุณวิเศษหรือฤทธิ์วิชาใดๆที่พระพุทธเจ้ามี ทำให้ผู้คนทั้งหลายบรรลุธรรมได้พระองค์ท่านทำได้แต่เป็นครูสาก็คือพระองค์ท่านไม่สามารถที่จะสอนคนที่ไม่มีบุญต่อกันได้แล้วก็สีพระองค์ท่านไม่สามารถที่จะใช้ถ้อยคําอักษรภาษาซึ่งจริงๆคือสิ่งสมมุติมาแทนค่าสภาวะความเป็นจริงตามธรรมชาติได้ สี่ข้อนี้แหละครับทันทีที่ได้เห็นได้อ่านได้รู้มันวูบเข้ามาในใจความรู้สึกในตอนนั้นมันเข้าใจว่าอะไรคือความจริงอะไรคือสมมุติซึ่งที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังอยู่เรื่อยเรื่องความหวานของน้ําตาลตาลปี๊บน้ําตาลทรายความหวานของผลไม้ความหวานของน้ําพึ่งมันไม่เหมือนที่เราเรียกความหวานอธิบายได้อธิบายไม่ได้แต่เวลากินแต่ละอย่างมันลึก เข้าไปในจิตใจเรารู้ได้ที่ตรงนี้แหละครับมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทําความเข้าใจว่าคําสอนทั้งหลายที่สอนมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแทนค่าสภาวธรรมได้ร้อยเปอร์เซนต์เพราะมันเป็นคําที่สมมุติขึ้นมาแทนค่าดังนั้นศิลสมาธิปัญญามันก็คือคําที่ขึ้นมาแทนค่ามักมิองแปดก็คือคําที่ขึ้นมาแทนค่าแล้ข้อแท็จจริงมันก็เลยข้อเท็จจริง นะในการที่จะหลุดพ้นก็คือกระบ,บวนการในการวิวัฒนาการของจิตที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆในความเข้าใจนี่ตรงนี้สําคัญเข้าใจอะไรยกระดับความเข้าใจเข้าใจอะไรก็คือการเข้าใจความจริงว่าสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรที่มันเป็นความจริงเลยทุกอย่างมันล้วนอุบัติขึ้นตามธรรมชาติและมีชื่อมีภาษาไปเรียกมันด้วยการสมมุติรวมทั้งตัวเราเองด้วยอ่าอันนี้แหละครับคือความเข้าใจที่เราจะต้องเข้าใจความเข้าใจอันนี้แหละครับคือปัญญาโอ้ถ้าเราไม่เข้าใจอันนี้นะครับเราก็จะปเป็นไงเราก็จะไปทำบุญ เพื่อจะได้บุญเวลาเราไปทําบุญเพื่อจะได้บุญเนี่ยใครละ่ะจะได้บุญก็เราอะเพราะเราไปทําเพราะเราหวังจะได้บุญก็มันยังมีตัวเราถ้ายังมีตัวเราก็แสดงเรา,เรายัางไม่เข้าใจว่าเราที่พูดที่คุยที่ทําอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงสมมุติที่ถูกเรียกขึ้นนะความจริงแล้วมันคือสภาวะธรรมชาติอันหนึ่งที่ ก่อรูปก่อร่างขึ้นตามกฎแห่งกรรมที่จิตมาเกิดภายใต้ความเป็นมนุษย์หรือเป็นคนอันอื่นก็ไปเกิดเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นอะไรก็ตามแต่มันก็สมมุติโลกของกฎแห่งกรรมที่วนเวียนอยู่ในภพภูมิทั้งหลายมันก็คือสมมุติอันนี้แหละปัญญาแต่ปัญญานี้มันไม่ใช่แค่รู้มันจะต้องอยังลงในใจ การยังลงในใจเนี่ยนะมันก็จะมีไปแต่ละลําดับลําดับลําดับแต่ละลําดับคืออะไรก็เริ่มต้นตั้งแต่เออเราเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันเหมือนพ่อแม่ครัวจา์สอนก็ไม่ควรเบียดเบียนต่อกันนะพอเดี๋ยวก็ตายจากกันแหละเวลามันเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นเราเรียกว่าพรหมิหารสี่มันเกิดเกิดสภาวธรรมที่เกิดความเมตตาแล้วมันจะเกิดกรุณา นะแล้วพอเ,อเห็นคนอื่นได้ดีมุติตาคือการยินดีไปเห็นไหมจิตมันจะปลอดโปร่งไปเรื่อยแล้วท้ายที่สุดนะครับอุบเบกขาก็คือเวลามีอะไรกระทบเราเราก็เฉยเฉยเพราะไอ้สิ่งที่เข้ามากระทบมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรมมันไม่มีอะไรจริงนะเพราะเดี๋ยวเราก็ตายไปแล้ะอันนี้แหละครับบัญญัติพอมันเกิดความรู้สึกแบบนี้มันจะพัฒนาไปเรื่อยนะ พัฒนาไปเรื่อยๆมาจนถึงวันหนึ่งเรามีความคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ว่าเป็นอะไรเราสรุปเราเห็นเกิดมาต้อยร่ำรวยสบายนะมีรถมีบ้านหลังใหญ่นะผมเนี่ยผ่านความลำบากยากจนลูกกำพร้นะพ่อแม่ไม่มียายเลี้ยงมา ทุกนก็นมีทุกอย่างที่มนุษย์ทั้งหลายควรจะมีที่เขาเรียกว่าความสําเร็จแต่ผมไม่เคยเรียกมันอย่างนั้นเพราะข้อเท้จริงผมรู้ผมตกผลึกว่ามันไม่มีอะไรจริงอะไรที่มันจะจริงก็คือสภาวะในจิตใจผมต่างหากสภาวะจิตใจต่อยคุณเสียงดังให้คุณวุ่นวายผมก็ไม่ไปวุ่นวายกับคุณนะผมสงบเย็น ซึ่งแตต่างสมัยก่อนตอนที่ผมโอ้ไปทุดดงไปนั่งสมาธินะในถ้ำนะบนยอดเขาภูพานระหว่างนั่งไหมโอ้ได้ยินเสียงเพลงหมอลำมาระหว่างนั่งก็ร้อนลุ่มไปก็ด่าว่ากูสานี้มาปฏิบัติรมปาลึกอันนี้มึงยังตามมาเป็นมาระจนกูอีกนั่นะไปนั่นเลยแต่ในความเป็นจริงไมนะ่เพราะเราไปติดกับปรุงแต่งกับสมมุติไงเพราะมันยังมีเราอยู่ไง แต่พอเรารู้ว่ามันไม่มีเสียงก็เสียงไอ้ที่บอกว่าเป็นก,กูอันนี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้จิตมันก็จะสงบเย็นแล้วมันจะเริ่มไม่กลัวตายไม่อยากจะเกิดนะมันจะต้องเกิดสภาวะแบบนี้ึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราเรียกว่าปัญญาในทางพุทธเพราะเกิดสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะจิตมันตกผลึกไปเรื่อย จิตมันตกผลึกไปเลยมันความสงบเย็นมันก็จะมาได้เลยเรารู้แล้วเนี่ยเราจะเดินในธรรมอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะไม่ใช่เรื่องเป็นคนดีหรือไม่ดีนะในทางพุทธเ่ยนะไม่ได้สอนนะว่าเราต้องดีหรือไม่ดีแท้จริงแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือการบริหารจิตภาษาต่างๆมาสมมุติใช้ต้องคำศีลส,สมาธิปัญญาธรรมข้อโน้น,นข้อน,นี้ทั้งสิ้นทั้งปวงก,ก็นำพามาสู่การบริหารจิต ให้ปลอดโปร่งพองใสไม่ยึดติดแล้วก็เข้าใจย้ำเลยเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรจริงไอ้ที่ก่อรูปก่อร่างมามันเป็นไปตามสภาวะธรรมชาติแล้เราก็ไปสมมุติเรียกมันนี่แหละครับปัญญาในทางพระพุทธศาสนาได้ทำไมเราทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ก็เพราะ จิตมันมีความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลามันปรุงแต่งตลอดเวลาตามหมูตาจมูกลิ้นกายใจที่มันมากระทบเรานะย้ำอีกมันกระทบเยอะแต่ถ้าเรารู้ต่อไปอีกว่าจิตมันทำงานได้ทีละอย่างนะระหว่างมันทำเรื่องก,กระทบถ้าไม่มีเรื่องก,กระทบเราก็สงบนั่นก็คือตอนที่เรามีสติวันความหมายฝึกสมาธิในทางพุทธคือการฝึกสติอะ อนนี้มันมีสองอย่างแล้วหล่อนสติกายการปรุงแตง่งถ้ามันมีสติอีการปรุงแต่งก็ไม่เกิดนี่นี่วิธีปฏิบัติไม่ต้องติดกับถ้อยคําภาษานะรตรองแบบนี้ก็จะเห็นปัญญาที่จะเดินไปนะไม่ใช่ปัญญาหลุดพ้นปัญญาที่จะเดินไปหลุดพ้นาอ๋อถ้าอย่างนั้นเราต้องทําให้ไม่คิดตอนทําให้ไม่คิดเนี่ยนะพอคิดว่าทาให้ไม่คิดมันคือความคิดเลย ดังนั้นการทําให้ไม่คิดก็คือไม่ต้องทําอะไรดูลมหายใจดูลมหายใจหรือทําอื่นรู้สึกตัวทั่วพร้อมอะไรก็ว่าไปก็ทําไปเพื่อจิตมันมาทํางานอีกด้านหนึ่งเพราะจิตมันมาทํางานอีกด้านมันก็ไม่มีโอกาสที่จะไปด้านปรุงแต่งอัจิตมันก็มีคุณสมบัติต่อไปอีกคุณสมบัติที่ว่าก็คือความหมายที่พระเจ้าสอนในบริหารจิตเนี่ยเพราะจิตเมื่อบริหารมาเรื่อยๆมันจะมีศักยภาพคุ้นชินกับสิ่งที่ทําและยกระดับการทําไปเรื่อย นะพอเรารู้ตัวตัวพร้อมไปเรื่อยจิตมันก็อยู่กับการรู้ตัวมีสติมันไม่ไปปรุงแต่งมันก็เกิดความชํานาญขึ้นความชํานาญนี้ไปเรื่อยเรื่อยรืย,รยืจิตมันก็จะวางไปเรื่อยวันหนึ่งมันก็จะมีโอกาสวางเออตกผลึกแล้วว่านะเราเป็นแค่สมมติไม่มีอะไรจริงนะครับอันนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับคอ่คอยคคิดค่อยคอยพิจารณา ไม่ใช่ไม่เคารพพ่อแม่ครัอาจารย์ผมยังเคารพพ่อแม่ครัวอาจารย,รรารย์ทุกรูปทุกผู้ทุกคนทุกองค์นะครับทุกอน,นูของคําสอนว่ามีประโยชน์มันต่อเนื่องเกาะเกี่ยวผูกโยงมานะครับจนเข้าใจอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับเวลาใครบอกอะไรอย่าเพิ่งปฏิเสธฟังไปฟังไปแล้วก็ไตรตรองไปนะครับเวลา ที่พระเจ้าสอนจะมีทำอยู่ข้อนึงที่จะนำพาไปสู่ความสําเร็จนะเราเรียกว่าอิทธิบาทสิทำอะไรฉันทบริยจ,จติตตะวิมังสานะผมไม่ต้องไปแปลอีกแต่ต้องการจะบอกในข้อสุดท้ายว่ามิวิมังสา่งเป็นทมข้อแรกที่นําพาไปสู่ความสําเร็จก็คือการไตรตรองการหลุดพ้นในการตั้งมั่นนะก็เป็นความสําเร็จอย่างหนึ่งที่เราจะไป ก็ต้องใช้อิธิบาต4ี่เป็นตัวนำเพราะการไตรตรองการคิดไตรตรองเป็นเรื่องสำคัญนะเราจะได้ยินว่าหยุดคิดหยุดคิดที่ว่ามันคือหยุดคิดปรุงแต่งเรื่องของกิเลสทหาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไปสัมผัสรูปรสเป็นเสียงแต่ความคิดไตรตรองในธรรมนี่นะครับทำไปเรื่อยๆมองหาความจริงไปเรื่อยให้ตกผลึกไปเรื่อยเราจะเริญในธรรม แล้วก็จะเดินหน้าไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแน่นอนอนุโมทนาครับทประกันภัยรถยนต์กับทิพยะประกันภัยดียังไงดูนี่ค่ะอ,อรถชนครับพี่เดี๋ยวแม่โทรเรียกประกันฮลัลโหลมาไวน้ำครับหายใจไม่มากเรื่องต่อเลยค่ะ ทิปสมาร์ทแอสซิสบริการพิเศษพร้อมดูแลคุณทุกสถานการณ์ mm hmm. ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยะประกันภยัยชั้นหนึ่งเริ่มต้นเพียง4,900บาท